สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถกระเช้าบูมนะคะ คันนี้จะเป็น GENIE รุ่น S แปดสิบ นะคะ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบ ฟุตนะคะ หรือว่า ยี่สิบสี่จุดสี่ เมตรนั่นเองนะคะ เป็นระบบเครื่องยนต์ สี่สูบนะคะ วันนี้ก็จะมาลอง test การทำงานขึ้นข้างบนให้ดูนะคะ แต่ว่าอาจจะขึ้นไม่สุดนะคะ ลูกค้าก็สามารถมา test ได้ที่หน้างานของเราได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบูมตรงนะคะ ท่านใดที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยค่ะ โอเค ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในจุดของ ตัว control ด้านล่างนะคะ ระบบใช้งานง่ายนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ